รอรอ daradaily นะรอ daradaily นะพี่ก้าวกล้องนี้จ้าพี่ก้าว
ทุกคนรอนะหน่อยนะ เสร็จแล้ว อ๋อเหรออุ้ยทำไมเร็วจัง
มันค้างเฉย
เสร็จแล้วมันค้าง
ต่อไปครับ
เอาติดเหรอ
ขอเป็นรูปหลับตานะฮะ
ไม่มี
ตอนลง หมายถึงขอเป็นรูปรูปหลับตา
อ๋อ อ่ะ ไปเนาะไปแล้วอ่ะพี่เก้าเดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศอ่ะมีเป็นประเทศอะไรบ้างครับที่จะบินไปครับ
ครับผม ใช่ฮะ เร็วๆนี้ก็ที่ประกาศได้ตอนนี้มีญี่ปุ่นฮะจะมีสองรอบเกียวโตกับโตเกียวครับ
อ๋อ
ใช่รอบนี้ไปสองรอบเลย
เออคือช่วงประมาณไหนอะไรยังไงพี่เก้าที่พอจะบอกได้ครับ
ช่วงประมาณท้ายเดือนพฤศจิกาครับผมใช่ฮะ
พฤศจิกา อันนี้
ก็เป็นเวลาปกติเลยทุกปี
อืม
ใช่ครับ
ตอนตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการซ้อมเพลงฮะซ้อมโชว์อะไรฮะ
อืม
ความพิเศษความเซอร์ไพรส์อะไรใด
ก็น่าจะเป็นธีมของงานฮะเห็นบเห็นพี่ๆเขา spoil มาว่าธีมของงานรอบเนี้ยจะเป็นชุดแบบว่าชุดแบบญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นธีมงานแบบญี่ปุ่นเลยแล้วก็เราก็จะนำเพลงแบบ
อืม
นำเพลงญี่ปุ่นไปเซอร์ไพรส์แฟนๆ ครับ
อย่างนี้ก็ต้องฝึกหนักเรื่องพวกภาษาอะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่ใช่เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยคล่องเรื่องภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่เราก็ต้องฝึกหนักพอสมควรครับ
เออตอนนี้มันเป็นไงถึงขั้นแบบมีจ้างครูหรืออะไรมา
ก็ต้องจ้างครับต้องจ้างครูมาสอนจ้างเรียนร้องเพลงจ้างแบบว่าปรึกษาการออกเสียงอะไรต่างๆ
เฉพาะเลยไหมครับ อืม เออ
เพราะว่าแล้วตอนนี้ผมกำลังจัดฟันอยู่ด้วยการร้องเพลงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงมันก็ต้องมีวิธีการอะไรเงี้ย
เอออย่างอย่างอย่างไปต่างประเทศแฟนคลับก็อาจจะแบบเออญี่ปุ่นด้วยเขาอาจจะแบบไม่กรี๊ดกราดอะไรมากเหมือนเหมือนที่ไทยที่เก้าเราเออเรา
ใช่ใช่อย่างอย่างที่เคยบอกครับเวลาไปไปแสดงโชว์หรือว่าไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆเขาจะเรียบร้อยมากแล้วก็นั่งดูแบบสงบเรียบร้อยเวลาเราก็จะเห็นแค่แบบตาเขายิ้มหรืออะไรเงี้ยมันมันก็เรารู้สึกว่าบรรยากาศเราเรามันเกรงนิดนึงแต่จริงๆคือแบบว่า
อืม
มันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่เขาพยายามส่งแรงเชียร์มาแล้ว
เออ
ครับ
เราเรามีเตรียมไหมไหมเออถ้าเผื่อส่งไปแล้วเขาแบบไม่กรี๊ดกลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้าวดูแบบเออเงียบเงียบมันจะต้องแบบ
เราก็จะพยายามสร้างจินตนาการหรือว่า enjoy แบบว่าในสไตล์เราได้ฮะ
อืม
ไม่ต้องห่วงครับรับรองว่าทุกคนในงานสนุกแน่นอนครับ
เออแต่เรื่องภาษาอะไรพี่ก้าวก็เหมือนได้ไปดับ
ในเรื่องภาษาเราก็แบบว่า
ก็พอก็พอได้อยู่
ไม่ค่อยเอาจริงไม่ค่อยเก่งเลยแต่เราก็มีพี่ล่ามพี่อะไรช่วยแล้วเขาก็เก่งมากๆด้วยไว้ใจได้อยู่แล้วฮะ
อืม เออสักสักหนึ่งพี่ก้าวได้ไหมประโยคแบบบอกรักแฟนคลับที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดทักทาย
ไอชิเตริโย
อ๋อ
ครับผม
นี่คือได้อยู่เออก็คือเดี๋ยวโชว์อะไรจะจัดเต็มแน่แน่นอนเนาะ
ครับ จัดเต็มแน่นอนครับ
เอออ่าแล้วจะมีผลงานอื่นๆแบบ
ผลงานนี่จริงๆวันนี้ก็มีทางคุยกับผู้จัดไว้เรื่องแบบว่าโปรเจกต์หลังจากผมจัดฟันเสร็จอะไรเงี้ยว่า
เออ
เดี๋ยวมีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนทุกคนก็ย้ำแบบว่าเพราะว่าช่วงนี้ผมขอตัวแบบว่าขอพี่ๆเขาทางช่องจัดฟันพี่ที่พี่ๆทางช่องก็โทรตามทุกเดือนตลอดเลยว่าเมื่อไหร่น้องเก้าเมื่อไหร่จะจัดฟันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอสุขภาพไว้ก่อน
เออ อ่า
แต่ใกล้แล้วครับเพราะว่าจัดระยะเวลา สี่ห้า เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
ก็ขอเบรกตรงนี้ไว้ก่อนหลังจากถ่ายเทวดวงใจเทวพรหมเสร็จนะฮะ
อืม
เดี๋ยวมีละครให้แฟนๆได้ติดตามอีกหลายเรื่องแน่นอน
เออฟันที่เก้ามีปัญหาอะไรทำไมถึงต้องไปดัดหรือว่ามันมันมีเรื่อง
ครับ ก็ ตั้งแต่เด็กฮะยังไม่เคยจัดฟันคือฟันมันล้มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เราก็จัดฟันให้แบบว่าสุขภาพมันดีขึ้นเฉยๆครับ
อ๋อ เออ เดี๋ยวดัดเสร็จก็คือมาลุยงานเต็มที่เนาะ
ใช่ครับเต็มที่ยาวๆเลยฮะ
อ๋อ โอเคขอบคุณเก้าครับพี่เก้าคร
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
ับอ่ะ เดี๋ยวเรื่องเงินกันมาเนาะอ่ะ